สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทักทายกันวันหยุดสุดสัปดาห์ คลิปนี้อัด วัน เสาร์วันหยุดแพทแพทหยุดวันเสาร์วันศุกร์กับวันเสาร์ ขอจิบกาแฟก่อน จิบกาแฟตอนเที่ยงตอนนี้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน เที่ยงครึ่ง เพิ่งจะเสร็จธุระเพิ่งจะตื่นอาบน้ำแต่งตัวเป็นวันหยุดที่แบบว่าขี้เกียจมากรีแลกซ์มากก็คือว่า ไปเพิ่งจะไปไปอ่าเซฟเวย์มาไปซื้อไอศครีม เสร็จแล้วก็ อืม กลับมาก็มานั่ง โอ้อารมณ์ดีนั่งทำคลิปดีกว่าก็เลยบอกว่าโอ้วันนี้อารมณ์ดี ชิลๆ ไม่มีอะไรทำมากมาย ทำคลิปจิบชาจิบกาแฟไปวันนี้แพทซื้ออยากจะอวด <laughs> ซื้อชุดชุดน้ำชาชุดน้ำชุดชาชุดกาแฟเนี่ยนะมันสวยมันน่ารักดีเห็นไหมมันเป็นลายผีเสื้อ ก็เลยบอกพี่คิมว่าชวนพี่คิมมานั่งจิบชาชมวิวไปอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเช็คไมค์ก่อน ไมค์มันชอบดับพูดพูดพูดไปแล้วมันดับพอไมค์มันดับปุ๊บมันไม่ติดเสียงมันหาย ชวนพี่คิมมานั่งจิบชาจิบกาแฟชมวิวไปเพราะว่า อ่าพี่คิมเขาไม่ใช่คนดื่มเหล้าดื่มอะไรเนาะก็ต้องชวนพี่คิมไปจิบชาจิบกาแฟกันถ้าชวนน้อยๆมาก็ต้องมาจิบเบียร์จิบเหล้าจิบไวน์ แต่พี่คิมเขาบอกเขาตื่นมาแล้วเขาไม่ค่อยสบายคันเนื้อคันตัวก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไร cancel เลยบอกเขาพี่คิมหายไปไวนะคะ แพทก็นั่งจิบชาคนเดียวไปก่อน เดี๋ยวจะให้ชมวิวหน้าบ้าน ชมวิวก่อนชมวิววิวเนี่ยเห็นไหมวิวเนี่ยน่ะน่ะน่ะนั่งจิบชาแล้วก็นั่งมองวิวทิวทัศน์ไปสนะน่ะน่ะ เห็นไหมน่ะวิว จัดโต๊ะไว้เพื่อจิบชาจิบกาแฟชมวิวไปตอนเย็นก็จิบเหล้าจิบไวน์ ตอนเย็นก็ไม่จิบแล้วนะกาแฟน่ะจิบเหล้าจิบไวน์ไป อ่านี่อ่ะกลับมาเหมือนเดิม อ่านี่อาหารมาทางนี้หน่อย แพทอบกุ้งไว้ในเตานะไม่รู้เป็นยังไงเนี่ยจะไปดูกุ้งเขาหน่อยนะเป็นไงนะนี่กุ้งฉันเนี่ย อืมมา อืม แซ่บหลายจิบต่อเดี๋ยวแพทไปดูกุ้งแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวมานะ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว <laughs> ชื่นใจ ย่างกุ้งไว้ในเตาเตาไอ้นี่เตาโอเว่นกลัวมันจะไหม้ไปปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมาอัดคลิปก่อนแล้วค่อยไปย่างต่อ เมื่อวานกัดหัวกระต่าย <laughs> เพื่อนซื้อหัวกระต่ายเพื่อนซื้อช็อกโกแลตเป็นรูปกระต่ายให้กัดกินหูมันไปก่อนเลย <laughs> กัดหูมันกิน ดาร์กช็อกโกแลต อร่อย อืมอร่อยนะใช้ได้ อืม ววิธีทำผมทรงใหม่แพทนะ แพทอยากให้ผมมันหยิกใช่ไหม แพทขี้เกียจไปนั่งแบบ นั่งใช้เครื่องอะ่ะ แพทก็จะม้วนไว้อย่างนี้ นี่จะโชว์ เวลาปล่อยออกมานะ มันก็จะหยิก เหมือนเหมือนแบบว่าเราไปทำผมมา เวลาเราไป เราจะไปข้างนอกเราก็ปล่อยอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะหยิกเห็นไหม เห็นไหม มันก็จะเป็นลอนๆอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย เวลาปล่อย เวลาแพทวิธีทำผมทรงใหม่แพทก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> นี่ เห็นที่อยู่ในรูปใน Facebook นะที่ผมมันหยิกๆไม่ได้ทำนะ ไม่ได้ทำแค่ม้วนมันขึ้นสักพักหนึ่งอะ คือคือว่าสระผมมาใหม่ๆนะคะ คนผมมายาวเนี้ยนะ สระผมมาใหม่ๆ เป่าให้แห้งเสร็จแล้วก็ม้วน แพทก็จะม้วนแล้วมันจะอยู่ทั้งวันเลยนะ เนี่ยอยู่ทั้งวันเลย มันก็จะหยิกทั้งวันเลย เออ ไม่ต้องไปนั่งใช้เครื่องแบบเครื่องแบบ เป่าผม อะไรนะ เครื่องไฟฟ้าม้วนให้มันหยิกให้มันอะไรเงี้ย แล้วแพทก็จะหมุนหมุนไปอย่างงี้ หมุนหมุนไปอย่างงี้นะ หมุนหมุนไป ให้มันหยิก ให้มันเป็นเกลียวเกลียวนะ ให้มันเป็นเกลียวเกลียว เสร็จแล้วแพทก็จะเอา เอาตัวหนีบนี่หนีบไว้ อืม ใช้ตัวหนีบสองอัน เพราะว่าผมแพทมันหนา ผมมันเยอะ ก็หนีบสองอันอย่างนี้ แล้วก็ทิ้งไว้ นี่ ทิ้งไว้นะ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้สักพักหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราจะไปออกไปเที่ยวหรือเปล่าออกไปอะไรเงี้ยนะ ไป have dinner ไปกินดินเนอร์กับผู้บ่าวเนี่ยนะ เราก็หนีบไว้อย่างนี้ก่อน พอตกเย็นเราก็ปล่อยออกมา แล้วก็แต่งหน้าไปจบอู้เลิศ อืม ชื่นใจเสียงจิบกาแฟนะ อืม อยู่บ้านก็ ฉีดน้ำต้นไม้ไปให้น้ำดอกไม้นี่เห็นไหมวันหยุดแพทก็จะ happy นะ แล้วก็ ฉีดกล้วยไม้ อันนี้ต้นกล้วยไม้ กล้วยไม้มันออก นี่อยากจะโชว์มากเลยเห็นไหมนี่กล้วยไม้แพทนะมันออก ปีนึงแล้วปลูกมาปีนึงเสร็จแล้วมันออกดอกนี่เห็นไหม นี่ดอกใหม่นะเนี่ย ต้นนี้ปลูกมาปีกว่าแล้วตั้งแต่วาเลนไทน์ถ้าใครจำได้ปะวาเลนไทน์ปีที่แล้ว นี่ออกสองช่อเลย นี่ อันนี้ก็ออกเนี่ยกำลังออกออกสองช่อเลยโอ้ ภูมิใจ modern มากค่ะ เดินมาก คือแบบว่าเราก็ ให้น้ำให้ท่านะ นี่ต้นดอกกุหลาบนี่เราก็ฉีดนี้ นี่ออกดอกใหม่มาอีกแล้วนี่ นี่ ออกดอกใหม่มาเนี่ย เนี่ยนั่งจิบนั่งจิบกาแฟไปก็ ดูแลต้นไม้ต้นท่าของเราไป รดน้ำหน่อย เพราะว่าแดดตรงนี้แดดมันส่อง เดี๋ยวมันจะแห้งก็รดน้ำนิดนึง ให้น้ำหน่อยให้น้ำให้น้ำให้ปุ๋ย ไม่มีปุ๋ยให้นะ แพทไม่ได้ให้ปุ๋ย กล้วยไม้ที่ออกดอกนี่แพทไม่ได้ให้ปุ๋ยนะ ไม่มีปุ๋ย ให้แต่น้ำ หกหก ให้แต่น้ำแต่แพทสงสัยว่าแดดมันจะดี นะ สงสัยมันได้แดดดี อืมมันก็เลยออกดอก นี่ออกดอก สงสัยคนเกี่ยวกับคนให้ด้วย <laughs> ได้มาแต่วันทายปีที่แล้ว อันนี้ตั้งไว้ อืม อืม ต้นนี้ได้ปีนี้นี่ มาเป็นต้นเลยในดอกกุหลาบ มาออกช่อออกดอกใหม่อีกแล้ว อันนี้น้ำมันมันแห้งไงต้องเติมน้ำ ทำไม่เป็น <laughs> น้ำมันแห้งไงต้องหาน้ำมาเติม ว่ากันไป สบายสบายชิวๆเนาะเพื่อนๆเนาะชีวิตมีความสุข happy ดีเพื่อนๆบางบางวันก็เออบางวันก็ ทุกข์ บางวันก็สุข ก็แล้วแต่บางมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้ perfect อะนะอืมใครจะมีความสุขทุกวันจริงไหมวันนี้แพทมีความสุขแพทก็เลยอัดคลิป วันไหนแพทเครียดแพทไม่สบายใจก็อัดคลิปเหมือนกันพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นไปเรื่อยเฉย <laughs> ดราม่านิดหน่อย ช่วงนี้ช่องแพทก็จะมีดราม่าบ้างเล็กน้อย <laughs> ดราดราม่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรเงี้ย <laughs> อืม ตามภาษาเนาะคนโสด ทำไงได้ คนโสดจะให้พูดถึงเรื่องอะไรล่ะโอ้เนาะพูดถึงเรื่องลูกก็เครียดเรื่องลูกก็ไปแล้วเรื่องอะไรก็ไปแล้วก็พูดถึงเรื่องผู้บ่าวบ้างสิ ผู้บงผู้บ่าวพูดเรื่องผู้บ่าวให้มันแบบโอ้ย มีชีวิตชีวาแบบชีวิตสดใสอะไรเงี้ยนะเออชีวิตเรามันที่แห้งเหี่ยวหัวโตเหี่ยวจนตายเลยไงล่ะอืม มันก็ต้องให้มีอะไรมันมาอุ้ยกระปี้กระเป๋าบ้างอะไรเงี้ยดึงดูด จริงไหมใครจะยอมแห้งเหี่ยวหัวโตตายอยู่คนเดียวโอ้ ชีวิตเราก็ต้อง enjoy life ชีวิตเรามันสั้นเราก็ต้องทำชีวิตให้เรามันมีความสุขบ้าง จริงไหม โควิดที่เมืองไทยเป็นไงบ้างเนาะ ที่นี่มันก็มีวัคซีนกันหมดแล้วนะร้านโรงอาหารเขาก็เปิดกันหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรละ อีกหน่อยก็คงจะเปิดเต็มตัวนะพูดถึงนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากที่ทำงานก็ busy มากขายดีมากโอ้ขายดีจริงๆขายดีมากไม่รู้จะขายดีไปไหนขายดีแบบขายดีขายรวยเลยอ่ะขายรวยคือในย่าน Bay Area ย่านนี้นะร้านแพทร้านที่แพททำงานเนี่ยนะร้านใหญ่สุดขายดีสุด popular สุด ห้าดาวหกดาวให้ไปสิบดาวเลยลูกค้าติด อืม แพทถึงเลือกอยู่ร้านนี้เพราะว่าเป็นร้านใหญ่ แล้วก็อ่า อะไรมันก็ดีหมดอะนะอืม แล้วร้านเขาก็ขายดีมากดีของสดของใหม่ตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ทำอาหารแบบไทยๆแท้ๆ ไม่มีซอสไม่มีอะไรคือ ปรุงใหม่หมดอะไรเงี้ยลูกค้าถึงติดใจไงลูกค้าเขาไปกลับมาเขาก็กลับมาอีกกลับมาอีกเพราะว่า ความสดความใหม่แล้วก็ทุกอย่างอ่ะมันไม่เหมือนร้านอื่นนะแพทคิดว่าดูนะตั้งแต่แพททำงานมาร้านอาหารมาหลายร้านนะ คือร้านเนี้ยคือทำอาหารอร่อยที่สุดแล้วอะ ในในย่านเนี้ย อืมเดี๋ยวจะหาว่าโปรโมทที่ทำงานตัวเองแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องจริงอะนะไม่ได้พูดถ้ามันไม่ดีเราก็พูดตามไม่ดีอะนะแต่เราก็พูดเรื่องจริง มันอร่อยมันก็อร่อยถ้าไม่อร่อยเขาทนคนเขาจะเขาจะขายดีปานนั้นเหรอจริงไหมล่ะ อืมถ้าไม่อร่อยไม่อร่อยก็คงจะเงียบเป็นป่าช้าแล้วมั้งนี่ลองลายคิวยาวตลอดจริงไหมล่ะมันก็เห็นกันอยู่ อืม เออชื่นใจ มีอย่างหนึ่งจะแนะนำ ไปร้านไอ้ถ้าคนที่ดูคลิปแพทแถวนี้นะถ้าคน อยู่ใกล้ๆแพทหรือว่ารู้จักแพทว่าแพทอยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ไปได้ของดีมา วันนั้นไปซูเปอร์ไอ้ แมคคีซีฟู้ด แมคคีซีฟู้ดอยู่ถนนแมคคีนะถ้าคนแถวนี้ก็ดูคลิปแพทก็จะรู้แต่ถ้าคนเมืองไทยคงจะไม่รู้นะอันนี้คุยเรื่องที่นี่ก่อน แมคคีซีฟู้ดแมคคีซีฟู้ดตรงถนนแมคคีตัดกับแจ็คสันนะนะ ถนนแมคคีตัดกับถนนแจ็คสันเอเวอนิว ไปได้ไอ้นี่น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือนี่จะไม่โชว์ อร่อยมากหอมมากโอ้แบบ ไม่อยากจะสาธยายเอาไปให้เพื่อนที่ทำงานกินเขาว่าอร่อย นี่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  Thai Boat Noodle นี่นี่ นี่ตานางฟ้าอืม อืม เนี่ยขวดละสองเหรียญ สองเหรียญสี่สิบเก้าสองเหรียญสี่สิบเก้าเซน กระปุกเลยนะมันเป็นน้ำนะมันไม่ได้เป็นคล้ายๆเป็น เป็นน้ำเป็น liquid ไม่ได้เป็นครีมไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นเป็นเนื้อเหมือนพริกแกง ปกติถ้าเราไปซื้อพวกพวกไอ้พวกนี้สำเร็จรูปพวกนี้มันจะเป็นเนื้อเหมือนพริกแกงถูกไหมถ้าคนที่นี่จะรู้ว่าตักออกมามันเป็นเนื้อเหมือนพริกแกงเหมือนที่มาจากเวียดนงเวียดนามเลยมันจะเป็นเนื้ออันนี้มันเป็นน้ำนะมันเป็นน้ำหลงเหลงนี่นี่ไม่เป็นน้ำก็แกลกก็แกลกเห็นไหมเป็นน้ำหลงเหลงเป็นน้ำหลงเหลง แล้วเราเอามาทำยังไงรู้ไหม ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่ต้มน้ำซุปน้ำซุปเหมือนน้ำซุปกระดูกหมูถ้าอยากให้อร่อยคือต้มน้ำซุปกระดูกหมูถ้าน้ำเปล่าก็คงได้นะน้ำเปล่าเดือดเดือดก็คงจะได้นะแต่แพท แพททำกินที่ร้านน้ำที่ร้านมันมีน้ำซุปกระดูกหมูไงน้ำซุปที่เขาต้มกระดูกหมูใส่ใสๆนะใส่หัวไชเท้าใส่กระดูกหมูอะไรแค่นั้นแหละ แล้วก็เราก็เอาอันเนี้ยไปละลาย เทใส่ใส่ใส่ไอ้เนี่ยนะเทใส่ เทใส่ช้อนหรืออะไรเนี่ยละลายน้ำขลุกขลิกอย่าใส่น้ำเยอะคอยชิมวิธีทำก็คือ เครื่อง เครื่องเทศเป็นหม้อๆเลยอะถ้า อยู่บ้านแบบว่าไม่มีใครกินกับเราผัวฝรั่ง ใช่ไหมเขาจะมากินเป็นเหรอแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้ว โอ้แบบ วันนั้นทำกินที่ร้านแบบอร่อยมาก แล้วก็ใส่เนื้อนะหั่นเนื้อสไลด์สดๆใส่นะ แล้วก็มีถั่วงอกมีอะไรเงี้ยเบเบโซ่หน่อยนึงปรุงปรุงเปรี้ยวปรุงหวานก็เตี๋ยวมันก็ต้องปรุงบ้านเรามันปรุงเปรี้ยวปรุงหวานปรุงเค็มอยู่แล้วเราจะให้รสชาติแบบนั้นไม่ได้แล้วก็เอามาแล้วก็ปรุงพริกปรุงน้ำปงน้ำปลาอะไรก็ว่ากันไปโอ้ เลิศอร่อยมากไม่ต้องไปต้มแบบ เนี่ยไม่ต้องไปต้มน้ำแบบเป็นในนี่เลยอะ่ะคือว่าหาหาแบบของอร่อยอย่างเงี้ยมานะลองมาทุกยี่ห้อนะไม่ใช่ว่าไม่ลองลองมาทุกยี่ห้อนะ มาเจอยี่ห้อเนี้ยนะนางฟ้าเนี่ยนะนางฟ้าเนี่ยโอ้แบบ ถูกใจใช่เลยเนี่ยมันเป็นน้ำเนี่ยเนี่ยเขย่าเวลาจะกินเวลาซื้อมาเขย่าก่อนนะไม่ใช่ เลยเขย่าใช่ไหมเขย่า ก่อนนี่เขย่าอย่างนี้เขย่าแล้วก็เทลงไปแล้วก็ชิมจบ อืมอร่อยเลิศ ใส่ชูรสหน่อยหนึ่งแซ่บหลาย เคล็ดลับอยู่ตรงนั้นไม่ใส่ชูรสก็ไม่อร่อย <laughs> คนไม่ชอบกินชูรสก็ไม่กินไม่ใช่เขาแพทติดมั้งชอบกินอืมไม่เป็นไรหรอกกินไป อืม อืม แนะนำ ขอบอกว่าแนะนำคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นอะไรไม่เป็นก็ทำได้ทำเป็น ใช่ไหมถ้าไม่อยากต้มน้ำซุปก็น้ำเปล่าก็ได้ไม่เป็นไรแต่แพทไม่เคยลองกับน้ำเปล่านะ เคยลองแต่กับน้ำซุป เคยลองแต่กับน้ำซุปหัวไชเท้าต้มซุปกระดูกหมูอะไรเงี้ย น้ำเหมือนน้ำต้มจืดอะอะไรประมาณนั้นแหละเคยเคยแต่แบบนั้นแต่น้ำเปล่านี่ยังไม่เคยลอง ค่อยๆชิมไปลองดูลองถ้าใครแบบอยากคิดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองไทยบ้านเราอะไรเนี้ยอันเนี้ยตอบโจทย์ใช่เลย ตอบโจทย์ใช่เลยอันนี้ดูเขามีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะเวลาไปซื้อนะมันวางข้างกันนะ and ไม่ ต้องดูอ่านฉลากถ้าเป็น มันจะเป็นสีแดง อันนี้แพทซื้อแบบไม่ hot มา เพราะเราทำไมเราต้องซื้อแบบ hot เพราะเราก็มาเติมพริกได้เราก็อยากกิน hot เราก็เติมพริกป่นจบ อันนั้นสำหรับคนที่เขาไม่อยากเติมพริกอะไรก็ว่ากันไป แต่แพทซื้อแบบธรรมดามาแบบนี้ อืมใช่ก็ ไม่ได้มีอ่า ไม่ได้เป็นอะไรนะสปอนเซอร์นะ ไม่ได้ได้เงินไม่ได้ได้เงินได้ทองไม่ได้ส่วนแบ่งการตลาดกับเขาหรอก คือว่าชอบก็เลยแนะนำเผื่อเพื่อนๆที่อยู่แถวนี้อะไรที่อยู่แถวนี้อะไรเงี้ย เขาแบบว่านะก็ บอกต่อบอกกันไปเขาจะได้หายคิดถึงเมืองไทยบ้างเขาอยู่นี่มานานเขาก็คิดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือโอ้จะไปซื้อเขาวิ่งไปซื้อร้านนู้นร้านนี้ก็ไม่อร่อยอยากทำกินที่บ้านอะไรเงี้ย ก็ได้นะมีอะไรดีๆก็บอกต่อแพทไม่ได้คิดไม่ได้แบบว่าจะมาทำการตลาดอะไรหรอกมีอะไรก็บอกต่อ อืม จิบชาต่อจิบกาแฟต่อ อืม พูดมากน้ำลายฟูมปาก <laughs> ไม่ จะมานั่งไม่ไม่มีอะไรกินด้วยแครกเกอร์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีกินสักอย่างไม่อยากกินเยอะกินเยอะแล้วก็อ้วนเมื่อวานกินเยอะเมื่อวานหิวกินข้าวแล้วกัดช็อกโกแลตไปด้วยเนี่ยสองคำตื่นมาหน้าท้องอืดเลย หน้าท้องบวมเลย เดี๋ยววันนี้จะไปเอาเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไป hiking ซะหน่อยไปเดิน hiking ซะหน่อย เดี๋ยวรอเพื่อน ไปกับเพื่อนนัดเพื่อนไว้เดี๋ยวจะไป hiking กันสักสองสามชั่วโมงไม่ไหวกินเยอะแล้วก็อ้วนวันหยุดวันหยุดนี้แพทถึงไม่อยากกินอะไรไงเพราะว่าไปที่ทำงานก็ของกินก็เยอะแล้ว คิดดูสิไปที่ทำงานของกินก็เยอะก็เลยวันหยุดก็เลยอยากจะแบบ พักท้องบ้างอะไรเงี้ยปล่อยให้ท้องมันโล่งให้ท้องมันว่างถึงไม่ค่อยทำคลิปวันหยุดไงเพราะว่าไม่อยากกินอะไรเพราะเราเปิดคลิปมาทีไรเราก็ต้องกินใช่ไหมล่ะมันช่องกินมามันมันเปิดช่องมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เกี่ยวกับกินเกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ยนะ ก็เลย ภาคนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปแพทก็เลยไม่ได้ไม่ได้นั่งทำคลิปมากเพราะว่าไม่อยากจะกิน อืม เคยกินแล้วอ้วนเห็นไหมถ้าใครดูคลิปแพทเก่าๆจะเห็นอ้วนฉุเลย เออกินเยอะไง ไม่อยากกลับไปแบบเป็นเหมือนเดิมแล้วอะอยากจะสวยเซ็กซี่อะนะใครจะว่าอะไรก็ว่าเถอะ อืม สองร้อยสามร้อยคอมเมนต์ไม่รู้อะไรนักหนาเพราะแบบว่าเออแพทอะสามทำ YouTube มาสามสี่สามปีแล้ว เออก็รับฟังทุกความคิดเห็นนั่นแหละแพทก็ฟังหมดแหละแพทไม่ได้ไล่หรอกฟังทุกความคิดเห็นบางคนเขาก็ความคิดเห็นคนนู้นคนนี้อย่างหนึ่งเราก็ อืมรับฟังหมดแต่ว่า อืม นั่นนะเป็นมนุษย์ <laughs> ก็มีความรู้สึกมีแบบ มีแบบหวั่นไหวมีอะไรบ้าง เราไม่ได้ นี่ชานี่นะแพทจะ ใส่นมใส่น้ำตาลอะไรเงี้ยจะจะอร่อย แต่เนี้ยไม่เอาหรอก อันนี้เก็บ เดี๋ยวนี้จะเอาไป ถูกสองเหรียญสี่สิบเก้าเซนต์ถูกเวอร์ กระปุกอย่างนี้นะกินได้กี่ชามเนี่ย ห้าชามบ้างได้มั้ยประมาณนั้นแหละหนึ่งโชว์อย่างนี้สองสามห้าประมาณถ้ากินเข้มข้นมากก็ห้าชามทำได้ห้าออเดอร์ห้าหกออเดอร์ประมาณนั้นแหละเพราะมันเป็นน้ำไง มันไม่เป็นครีมเป็นน้ำเนี้ยเทใส่ลงไปให้มันเข้มข้นแพทว่าน่าจะประมาณสี่ถึงห้าชามแล้วนะใส่เข้มข้นอะไรเงี้ยแต่แพทกินไม่เปลืองเพราะแพทกินก๋วยเตี๋ยวแพทชอบน้ำน้อยๆบางคนเขาชอบน้ำจึงๆเนี่ยมันก็จะใช้เปลือง คนน้ำท่วมอะไรเงี้ยก็ใช้เปลืองแต่แพทเป็นคนที่กินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วแพทชอบน้ำขลุกขลิกน้ำนิดเดียวแล้วก็ปรุงให้มันเข้มข้นนั่นนะจบ อืมไม่กินน้ำเยอะแพทกินก๋วยเตี๋ยวไม่ชอบกินน้ำเจิ่งน้ำท่วมเหมือนเฝออะถ้าใครอยู่ที่นี่จะรู้ว่าเฝอน้ำท่วมอะไรเงี้ยแพทไม่ชอบแพทก็จะคนกินแต่เส้นแล้วก็เหลือน้ำไว้เจิงลึงเลย <laughs> แต่แต่ถ้าเมืองไทยบ้านเราเขาจะเป็นน้ำขลุกขลิกเนาะน้ำนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยชอบแบบนั้นอะก๋วยเตี๋ยวแบบนั้นชอบ นั่นแหละ มาแนะนำของดีบอกต่อมาแนะนำกัน อืม อืม <laughs> ช็อกโกแลต ใหญ่มาก แทะกินอย่างนี้เลย <laughs> ไม่รู้จะกินยังไงอะเอาค้อนมาทุบเอาเหรอแนวเราเอาปากแทะกินเอาอยากกินก็กัดเอาทีละนิดทีละหน่อยสไตล์ฉัน อืม จำไว้ ถ้ากินเสร็จก็ต้องไปแปรงฟันหรือเคี้ยวหมากฝรั่งหรือว่ากลัวกปากด้วยน้ำลงน้ำร้อนอะไรก็ว่าไปไม่งั้นนะฟันเหลือง ไม่งั้นนะฟันจะเหลือง อืมอันนี้เราก็จะจิบชาต่อ อืมเห็นไหมชาแพทยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลยนี่แล้วก็ชงชาอย่างนี้นะ แหมพี่คิมนะพี่คิมนะ หายป่วยแล้วมานะจะชงชาให้กิน อืมนี่ แบบนี้ <laughs> อยากจะอวดที่ชงชาตัวเองมากใครจะมาใครจะมาใครจะมานั่งชมวิวแล้วให้แพทชงชาให้กินบอกนะนะจะอินไว้มา <laughs> อยากจะอยากจะโชว์แบบเครื่องชงชาตัวเองมากแบบ <laughs> ชอบมากเลย <laughs> คือชอบมากเป็นลายผีเสื้อเนี่ยชอบมากอยากจะอวดอยากจะนั่งนะแล้วก็ชมวิวคุยกันไปอะไรเงี้ยนะใครจะมาก็บอกนะ <laughs> จะชงชาให้กินไม่มีอะไรให้กินนะสแน็คก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีมีแต่ชา อืม อืม เออชื่นใจอืมมันเก็บความร้อนได้ดีเหมือนกันนะ อืม <laughs> เก็บความร้อนได้ดี พี่ พี่แพท เวลาพี่ไม่แต่งหน้าครับไม่ คนละคนไงก็ไม่รู้นะ <laughs> บอกก็ใช่เนาะแพทถ้าแพทไม่แต่งหน้าแพทจะขี้เหร่มาก จะแบบว่าแบบว่าแบบประมาณแบบ เหมือนอีป้านะ <laughs> เหมือนอีป้าป้าป้า ประมาณนั้นแหละแต่แต่ว่า คนเรามันก็ต้องมีลุคสองลุคใช่ไหมเราจะเจอเราลุคสวยก็ลุคลุคอีป้าก็ลุคมีทุกลุคมีทุกแบบมีทุกอย่างไม่ต้องห่วง เออชื่นใจ สบาย จิบกินชาแล้วก็จิบกาแฟแล้วก็จิบชาต่อ เสร็จแล้วเดี๋ยวแพทจะไปอบกุ้งต่อวันนี้อยากกินกุ้ง จะย่างกุ้งย่างปลาหมึกแล้วก็กินกับส้มตำแซ่บๆอืมแต่คงไม่ได้ทำคลิปอะนะทำคลิปนี้ก็คงไม่ได้ทำ เพราะว่า กินกับเพื่อน เพื่อนไม่อยากเพื่อนเพื่อนเขาไม่ออกกล้อง เฉพาะกลุ่มเพื่อนๆที่สนิท เพื่อนใหม่เพื่อนอะไรเงี้ยนะบางทีเราก็ต้องถามเขาก่อนว่าเขาสะดวกไหมอะไรบางคนเขาเขาไม่ชอบนะเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบไม่ใช่ว่าเขาไม่มีอะไรแต่คือเขาไม่ชอบเป็นเป็นเป้าสายตาของคนอะไรเงี้ยประมาณนั้นอะ ถ้าจะแพททำคลิปกับ พี่คิมกับ น้อยกับพี่แซนกับนาอะไรเงี้ยกลุ่มเดิมมันเนี้ยได้เซตเดิมมาได้แต่ถ้ามีเพื่อนเพื่อนที่รู้จักใหม่มาอะไรเงี้ยบางทีต้องถามเขาก่อนนะนั่นแหละแพทถึงจะไม่ค่อยได้ทำมากถ้าเป็นเซตเดิมๆก็จะทำ ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น เป็นเซตไม่ไม่ไม่ได้นั่นก็จะไม่นั่นต้องคอยระวังเพราะเราคนหลายคนนะนะต้องคอยระวังบางทีลงคลิปไปนะ แต่อัดคลิปนะอะไรเงี้ยนะเออต้องบอกเขาก่อนอะไรเงี้ยบางทีเราคุยเรื่อง เรื่องที่ออกกล้องไม่ได้นะเป็นเรื่อง ความลับอะไรเงี้ย ว่ากันไป ไปละยี่สิบกว่านาทีแล้วเมาส์มอยไปละเอายังไงก็เพื่อนๆแถวนี้ที่ดูคลิปแพทดูอะไรก็ไปหาซื้อกันได้ เหมือนเหมือนเหมือนโฆษณาให้ไงไม่รู้เหมือนได้มีหุ้นส่วนการตลาดเหมือนจะรวยแล้วนะแพทเนี่ยหุ้นส่วนการตลาดไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะ <laughs> แห่กันไปซื้อหมดแพทไปซื้อไม่ได้ไม่มีไม่ได้นะฮะอย่าไปซื้อเยอะเก็บไว้ให้แพทซื้อบ้าง ไม่ได้มีหุ้นส่วนอะไรเขาหรอกแต่อยากให้กินของอร่อย ก็เลยบอกต่อ ไปละไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆคลิปนี้ลาไปก่อน